ในในสัญญาว่าจะทานไงคะ
ใช่
นะอย่าอิดออดนิดเดียวนิดเดียวคำเดียว
ว่าเหมือนแบบว่าเหมือนกล่อมลูกอะ
อ้ำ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 มามาเดี๋ยวป้อน
มี
อือหือ
แม่ครับ
อือหือ
เขาไม่อยาก
มีมีดสเต็กไหมคะ
กิน
สัญญากันแล้วก็ต้องทำ
ครับผม อืม อืมแต่พี่ไก่ทำไม่ค่อยหวานมาก
เป็นไง อืมเพราะพี่นึกถึงตอนตัวเองต้องชิมด้วยไง
ยอม อืม
<laughs> เอาแล้วอย่างนี้เวลาน้องทรายไปกองแล้วถ้ามีเมนูนี้แล้วทำไงกินอะไรอะถ้าเกิดกองมันอยู่ไกลๆค่ะอ่ะมันคืออะไรอะคะ
น้องก็มีของของน้องไป
อ้าวเหรอเอาแล้วมันไม่ต้องแช่ตู้เย็นเหรอ
เคี้ยวให้หมดก่อนไม่เดี๋ยวบอกก่อนว่านี่คืออะไรนี่คือ ROZA Prompt นะคะเป็นกับข้าวพร้อมทานสำหรับข้าวหนึ่งจาน
ค่ะ
คือหนึ่งมื้อนี่แหละคุณพี่ก็กินไข่ลูกเขยของคุณพี่ไปนายมีเหตุผลของนายเราก็มีไก่กะเพราของเรานะซึ่ง
เออ ค่ะ ค่ะ
ROZA Prompt นะคะไม่ได้มีอยู่แค่เมนูนี้เมนูเดียวมีถึงสิบสามเมนูด้วยกันและมีเมนูเจด้วยจ้ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
และสำหรับคำถามของพี่ไก่ที่ถามเมื่อกี้ว่าอ้าวแล้วตู้เย็นล่ะคือต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่อาหาร frozen ที่เป็น frozen ที่ต้องเอาไปอุ่นเอาไปอะไรก่อนมันสามารถพร้อมกินได้เลยเพราะว่าแพ็กเกจนี้บรรจุนะคะด้วยเอ่อเป็นกรรมวิธีที่เรียกว่า
ค่ะ
Retort Pouch นั่นเองสามารถ
อ๋อ
คือคุมควบคุมทุกอย่างอยู่ในนี้พร้อมถ้าไม่เชื่อ
ค่ะ อ่ะ ไหนลองซิ
นี่แน่ ฉีกปรืด นับหนึ่งสองสามงึบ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 
อุ้ย เหมือนเลยอ่ะ
ไปป่ะ
เหมือนเลยอ่ะ
คุณพี่ก็กินไข่ลูกเขยของคุณพี่ไป
แล้วพี่อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะตัวเองมีไข่ลูกเขยแล้วก็มากินของเขาอ่ะ
เขาก็เขาก็ไม่ค่อยปลื้มเหมือนกันนะของหวานๆเนี่ย
นี่ก็คือว่าไก่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะไก่เป็นไก่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับเวลาไปสั่งข้าวเลย
อืมเหมือน
แล้วก็ไม่ต้องไปสั่งไม่ต้องกังวลว่าทำไมเจ้าฉันจะต้องออกไปกินตรงไหนแล้วอะไรแล้วอย่างไรต้องวุ่นวายมากมายหลายอย่าง มีตัวของโรซ่าพร้อมนี้อย่างเดียวก็สามารถแล้วแล้วก็นอกจากที่เป็นเมนูนี้แล้วนะคะมีเมนูแบบที่เป็นเมนูเจบางคน
อ๋อ อ๋อช่วงเทศกาล
เทศกาลกินเจก็มีหรือบางคนกินเจตามวันไง
ค่ะ อ๋อวันเกิด
ตามวันเกิดอ่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ยังมีเมนูที่ทำจากปลาทูน่าด้วยนะคะซึ่งสำหรับสาวๆนะห่วงใยสุขภาพมีไก่กะเพรานะคะมีไข่พะโล้นะคะมีแกงเขียวหวานแล้วก็มีอะไรเยอะ
วันเกิด อื ม อุ้ยดีจังเลยอ่ะ ก็พูดจะอยากทานเลย
โหดเหี้ยมมาก
อืมอร่อยอ่ะ
คุณผู้ชมคะยังไง
อืม
อย่าลืมนะคะโรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยแค่ฉีกซองก็อร่อยแบบนี้แล้วค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวทรายรีบส่งให้สาวๆไปทำหน้าที่กันดีกว่าก่อนที่ไก่กะเพราจะถูกแย่งวันนี้สาวๆมีอะไรมาฝากเรากันไปชมกันค่ะ